สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับซอมบี้แมน UR ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพี่บัต nobody และนี่คือซอมบี้แมน UR ของพี่บัตที่เป็นวันแรกจัดไปครับ passive เป็น second สองและ สี่ ดาว สาม ดาวม่วงและ speed ที่เร็วที่สุดในโลกฮะในเกมนี้เลยฮะ เรียกว่าในจักรวาลเลยก็ได้เพราะว่ามันน่าจะไม่มีใครเร็วเท่านี้แล้วนะครับผมถ้าเร็วก็เร็วเท่ากันอ่ะ เออ ไป ไปดูรีวิวกันครับซอมบี้แมนที่เร็วที่สุดในจักรวาลจะเป็นยังไง เชิญรับชมครับผม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามสาม นะ หนึ่งเจ็ดสามสาม มาดู stat กันก่อน โจมตีสี่ล้านเจ็ดเลยเหรอ โอ้โห ทีมงานจะจัดให้อะอัตรา critical ห้าสิบ เอช พี ยี่สิบ ล้านเลยนะ นี่ตัว damage จริงหรือเปล่าเนี่ย damage คีหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดเก้าห้า เนอะอันนี้ผมบอกตรงๆว่าผมยังไม่รู้เลยว่าซอมบี้แมนมันทำอะไรได้นะ นี่ first impression ของผมเลยนะครับผมอ่ะมาดู skill แรกกัน skill แรกโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวเนาะ ขวาเขาอะไร combo ปืนขวานนะครับโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปยังเป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีง่ายๆ ง่ายๆเลย skill ที่ สอง ก็คือ ulti นะครับผมขวานโจมตีโอ้สปันแขนยังเท่กว่าเยอะ ขวานโจมตีแค่นี้เลยเหรอทำไมไป skill มันง่อยขนาดนี้ โจมตีสามครั้งต่อเนื่องใส่เป้าหมายแนวนอนเนาะสร้าง damage สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีทำให้เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันชำนาญความเร็วถาวร ทำให้ศัตรูทั้งหมดชำนาญหวาดกลัว โอ้ชำนาญความเร็วทำไมครับ เพิ่มความเร็วให้กับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของซอมบี้แมน หากความเร็วของเพื่อนร่วมทีมสูงกว่าจะไม่เปลี่ยนไปโอ้โหไม่น่าจะมีใครเร็วกว่าซอมบี้แมนแล้วล่ะนะครับผมชำนาญหวาดกลัวทำอะไร ล็อกพลังสามแต้ม โอ้แม่เจ้า หวาดกลัว ล็อกพลังงานไม่มีผลต่อศัตรูที่เสียพลังไป และทำให้ศัตรูที่ใช้พลังงานเพิ่มหนึ่งแต้ม เมื่อใช้ ulti และไล่โจมตี แต่ละรอบสูงสุดสามครั้ง โอ้แม่เจ้าอย่างโกง นี่มัน พี วี พี ชัดๆนะครับผม พี วี พี เลย เกราะวิญญาณขวานซิ่ง passive ขวานซิ่งนั่นเติมเอง เพิ่มค่า เอ พี ถาวรอันนี้ปกติ เมื่อเริ่มต้นได้รับ หกสิบ หลบ damage ไม่ได้รับ damage ถึงตาย เปิดใช้เกิดใหม่อ๋อ อันนี้ให้กับตัวเองอย่างเดียวเนาะ ไม่ได้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ หลบ damage ก็ทำ damage โดยตรง damage โบนัส damage สะสมกันหน่ำเพียงหนึ่งแต้ม เกิดใหม่ก็คือเมื่ออ้าวเพื่อนร่วมทีมนี่หว่า ยังยืนในสนาม อ๋อ ถ้าเพื่อนร่วมทีมจึงยืนในสนามอยู่ ถ้าตัวเองไม่ใช่ตัวสุดท้ายนั่นแหละ เอาง่ายๆ ครั้งต่อไปสามารถฟื้นฟู หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ combo กับ combo กับเมลสกาดได้ครับ เพราะว่าเมลสกาดมันจะไม่ตายเลยจนกว่าเพื่อน มันมันมีอมตะหลายหลายชั้นเนาะ อมตะตั้งห้าครั้ง ก่อนการเคลื่อนไหวได้มากสุด สาม ครั้ง โอ้โห ตายเกิดสามครั้งเลยเหรอเอาเรื่องนะก็คือเหมือนซอมบี้แมนที่เรารู้จักกันนั่นแหละฮะมันไม่ยอมตายนะครับผมสามครั้งอยู่กับเมลสกัดได้นะอยู่กับเมลสกัดได้ passive พิเศษอันนี้ขั้นสองแล้วนะครับพันธมิตรกลุ่มดาวนะครับปลุกตื่น passive นะครับเริ่มต้นชำนาญเพิ่มความเร็วก่อนโจมตีทั้งทีมเปิดใช้ชำนาญทะลวงได้หนึ่งครั้งชำนาญทะลวงนี่คือทะลวงไอ้นี่ป่ะจำนวนเกาะโบลไอ้เกาะ Goketsu ป่ะใช่ป่ะ เป้าหมายหลักโอเคไปเลยหนึ่งครั้งต่อรอบชำนาญความเร็วเพิ่มตัวเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออนะครับผมยกเลิกสถานะละเว้น damage ไม่ย่อท้อของเป้าหมายทันทีเพิ่มพลังอ๋อโอเค ใช่ไหมปลดโลโกได้เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับ พี วี พี จ๋าๆเลยครับตัวนี้ พี วี พี แน่นอน พี วี พี ตัวเร่ง speed ของ patch ปัจจุบันครับถ้าใครไม่ใช่ top serv ข้ามได้ครับแต่ถ้าเกิด top serv ไปยึดยัดกันที่ซอมบี้แมนเนี่ยแหละนะครับผมเอาล่ะเป็นสมาชิกนะครับเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะเลเวล skill เต็มหมดปลดขีดก็ปลดมาจนโจมตีโจมตีโจมตีเนาะจะขึ้นห้าดาวในไม่เร็วไม่ช้านะครับตรงนี้สามดาวม่วงประวัติปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนทักษะมาอัพเต็มๆแล้วเนาะตรงนี้ยังขาดอีกหน่อยๆเนาะเดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกหน่อยนะครับมาดูทักษะกันบ้างครับ ทรหดครับ โอลามานครับจอกกรอกครับก็คือแผ่นแทงทะลุเลเวลเจ็ดนะแทงทะลุเลเวลเจ็ดอีกอันหนึ่งแล้วก็แผ่นฉีกขาดนะครับ damage ภายในนะครับมีอะไรก็ใส่ไปก่อนแผ่นต่อต้านนะครับตรงนี้ ฮีโร่จะเริ่มเยอะนิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้อ่ะมาดูพิเศษกันบ้างพิเศษนี่ขั้นห้าไปแล้วนะฮะวันแรกนะฮะอาวุธนี่ขั้นสี่นะระดับพิเศษขั้นสองนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าทีมเนี่ยมันมี อ่ะ ฮีโร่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  อ่ะ Goketsu นะครับมอสกิโต้เกิลนะครับเราจะไม่ใช้พวกนี้แล้วเนาะแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ฮีโร่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแผ่นทักษะเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะต้องแบ่งปันกันนะครับผมแผ่นทักษะฮีโร่นะครับจะต้องแบ่งปันกันนะครับพลังก็เลยยังไม่ห้าร้อยล้านเนาะอย่างคลิปที่แล้วที่ทำห้าร้อยล้านไปนะครับ อันดับตอนนี้ก็ห้าร้อยสี่ล้านเนาะห้าร้อยสี่ล้านจากทีมเก่านะครับเดี๋ยวห้าร้อยล้านเดี๋ยวก็กลับมานะครับผมรอจักรพรรดิเด็กอัพมาเต็มอีกครั้งหนึ่งอะมาเทียบกับจีน่าวูดที่ไม่มีตอนนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เอาซอมบี้แมนเข้าในทีมเนาะไปดูกันว่าซอมบี้แมนจะมีผลต่อ พี วี พี เยอะขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเราดวลกับจีน่าวูดนะครับไปรับชมกันเลย ไปครับตรงนี้ เอาละปลดโลกก็ได้อะไรนะตอนฟุบุกิเข้าท่าเลือดไม่มากพอมันจะลุกแล้วล้มเลยรัวๆอ๋อ อ๋อเหมือนเหมือนทัสึมากิใช่ป่ะล่ะเหมือนทัสึมากิตอนตอน ยู อาร์ มาใหม่ๆอ่ะแฟลชประกายแสงปาดไปก่อนครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวเปิด dimension มาดู เพราะว่าซอมบี้แมนเปิดก่อนอยู่แล้วเนาะเราไล่ ulti แฟลชกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดู อ่าซอมบี้แมนมาไล่ ulti กันตรงนี้มาครับขวานโจมตีเออเออโอ้นี่ยังไม่มีอาวุธเฉพาะถือว่าเท่อยู่นะถือว่าเท่โอ้โหมันไม่ได้ฝากไอ้นี่ไว้อะ มันน่าจะฝากไอ้นี่หน่อยนะเผาไหม้เนาะเออมันน่าจะฝากเผาไหม้หน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นตัว support เพื่อนนะครับมันเป็นตัว support เพื่อน เอาละมาดูกันว่าเราเจอจีน่าวูดที่เขาไม่ได้ใส่ซอมบี้แมนมาครับแล้วเรามีซอมบี้แมน buff ความเร็วให้กับทั้งทีมแบบนี้ครับแฟลชประกายแสงก็ยิ่งเร็วขึ้นไปอีกครับแฟลชประกายแสงจะเห็นได้ว่าแฟลชประกายแสงจะเร็วกว่าฝั่งจีน่าวูดนะ จะเร็วกว่านะครับเพราะปกติแล้วจีน่าวูดแฟลชประกายแสง จีน่าวูดหรือเขาถอดของวะปกติแฟลชประกายแสงจีน่าวูดจะเร็วกว่าเรานะเออ อันนี้แฟลชประกายแสงเพิ่งมา turn นี้นะครับน่าจะเอาเป็น damage แล้วตรงนี้อ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงของเรามีกระบองเหล็กนะครับกระบองเหล็กก็ค่อนข้างที่จะนอก meta พอสมควรแต่ว่าทางฝั่งของจิน่าวูดก็ ก็มีคิงเช่นเอาแล้วบอกลูกไฟตรงนี้ไม่ได้ใช้ นี่ฮะประโยชน์ของซอมบี้แมน passive พิสิขั้นสองบล็อกลูกไฟนะ โอ้โหนี่ฮะใช้ ulti ไม่ได้ครับ โอ้ใช้ ulti ไม่ได้ครับสบายดีครับจีซัสสวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวรชามาใครเข้าใหม่ฝากกดไลค์ทีนะฮะกดไลค์กันเยอะๆนะครับเพื่อให้เราโลกรับรู้นะครับว่าเรามีเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยคนไทยของเราเนี่ยจงภาคภูมิใจกับคนไทยของเราทำซอมบี้แมนความเร็วระดับจักรวาลได้นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับบอกตรงๆ ไม่มีที่เร็วกว่านี้อีกแล้วนะครับซอมบี้แมน combo กับราชาทะเลได้ดีเหรอ อ่าใช่รอทะเลมาครับนี่ฮะพอไม่มีลูกไฟใช้มันเป็นยังไงครับแฟดแบบ แฟดแบบไล่ ulti รัวๆครับโอ้โหอย่างนี้ก็มันเลยฮะเนี่ยมอสกิโต้เกิร์ลไม่ได้ ulti นะครับ โอ้โหอย่างนี้ลำบากหรือเปล่าครับ คนที่ไม่มีซอมบี้แมนอย่างนี้ลำบากหรือเปล่า พี วี นะครับผมโอ้โหบังคับมีบังคับมีเลย สำหรับ top เซิร์ฟนี่น่าจะเรียกว่าบังคับมีนะครับเนี่ยพอมันไม่ได้ใช้ ulti เนี่ย turn หน้าก็โดนบล็อกสามลูกไฟต่อนะครับตรงนี้แต่ turn หน้าก็ใช้ ulti ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันสะสมจาก gauge เนาะสะสมจากเอ่อพลังงานที่สะสมสาม gauge นั่นนะ เดี๋ยวน่าจะลูกไฟก็น่าจะพอใช้ใน turn หน้านะครับไปผลแค่ turn แรกแหละแต่ turn ต่อมาเราก็จะเร็วหมดเลยนะ เราได้แปะลูกไฟนะครับแล้วปาดไปตรงนี้ครับ โอ้โหแฟลชประกายแสงแล้วเขาฝั่งฝั่งจีน่าวูนมีเก้าไงเห็นปะฝั่งจีน่าวูนมีเก้าแต่เรารอครับ รอ ulti ครับซอมบี้แมนครับมาแล้วครับขวานระเบิดนะ บึ้บมาครับตรงนี้ แล้วก็ปิยะฮะนี่ฮะบอกลูกไฟไปแล้วครับแล้วพี่บัตก็ถามครับ figure ซื้อที่ไหนครับ <laughs> ให้พี่บัตมาดูไลฟ์เร็ว ให้พี่บัตมาดูไลฟ์มาถามในไลฟ์เลย <laughs> พี่บัตทักมาสวัสดีไลฟ์อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตอบพี่แก เออ เยอะจัด อ่าครับตรงนี้แล้วก็สกิอากาเกอือครับน่าจะจบไวขึ้นหรือเปล่าถ้าเราได้ใช้ ulti เรื่อยๆแบบนี้แต่ไม่เป็นไรจีน่าวูตอนนี้มีเจ็ดลูกไฟแล้วเนาะเพราะว่าซุปเปอร์ลอยมันต้องกระย่ำหม่อมได้ใช้ลูกไฟแน่นอนนะตรงนี้เอาละครับแล้วมาก็แฟลชประกายแสงครับดาบแห่งแสงโจมตีคืนกลับไปครับอ๋อราชทะเลมันปลดลูกไฟได้ซอมบี้แมนบล็อกไปก็ทำให้ลูกไฟ หายไปอ๋อมันไม่ได้คืนที่บล็อกไปมันไม่ได้คืนโอเคเข้าใจละ ราชาทะเลลึกมัน combo กับซอมบี้แมนเนาะโอเคเดี๋ยวรอ patch ราชาทะเลลึกเดือนหน้าแล้วป่ะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะรอเลยครับ นี่ยังไม่จบเดือนนี่เพิ่งต้นเดือนเองนี่เพิ่งต้นเดือนเอง มาดูกันต่อครับตรงนี้คิงครับไม่มีลูกไฟใช้เลยตีธรรมดามาครับ แล้วก็นี่ฮะดาบแห่งแสงไปเรื่อยๆครับแต่สอง turn แรกในคอจักรพรรดิเด็กของท็อปเซิร์ฟนะครับมันจะตีกันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะว่าโล่มันจะหนาจัดๆเลยนะโล่มันจะหนาจัดๆนะครับตรงนี้ โล่หนาจริงๆครับแฟลชแสงดาบแห่งแสงไปครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ด้วยเนาะ ศึกดวลฮีโร่ปีศาจด้วยเนาะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นที่น่าเสียดายพี่บัสจะอยู่ฝั่งปีศาจเนาะแต่ว่าจีน่าวูดน่าจะอยู่ฝั่งฮีโร่เดี๋ยวเราไปดูของจีน่าวูดก็ได้ว่าเอาจะเอาซอมบี้แมนเข้าหรือเปล่าแล้วรอบชิงนี่จะใช้ซอมบี้แมนหรือเปล่าถ้าเกิดรอบชิงใช้ซอมบี้แมนเดี๋ยวเอาคลิปมาให้ดูกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้นี่ก็ต้องเดี๋ยวต้องไปดูว่าใครใช้บ้างนะครับผม ไม่ใช้อาจจะชนะอยู่นะครับตอนนี้ครับว่าอาวุธเฉพาะก็ยังไม่เข้าด้วยนะครับผมแล้ว จีน่าวูดนี่ค่อนข้างถึกนะครับค่อนข้างที่จะจัดทีมได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นซอมบี้แมนต้องดูก่อนว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่นี่ยังไม่ถึงเวลาเรามารีวิวซอมบี้แมนเร็วที่สุดในจักรวาลแห่งโลก One Punch Man The Strongest ให้ดูก่อนแล้วตรงนี้ฮะ แล้วคุยยังหินถามทางกันมาครับ เอ็ม เค เอ็ม จี เค คนดูเยอะไม่แปลกครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ซอมบี้แมน UR เข้านะครับคนก็อยากจะรู้นะครับว่าซอมบี้แมน UR มันเป็นเช่นไรครับตรงนี้ครับแล้วเหลือแค่ห้าลูกไฟแล้วได้แปดลูกไฟคือลูกไฟให้นั่นเองอ๋อถ้าราชาทะเลมาก็จะไม่คืนลูกไฟให้ นะครับผม เออเดี๋ยวเราเขาโดนบล็อกไปนะครับเดี๋ยวจีน่าวูดโดนบล็อกไปก็จะนี่ฮะโดนแล้วครับ โดนมาตรงนี้ครับนี่ฮะโดนบล็อกลูกไฟแล้วเหลือแค่ห้าลูกไฟเพราะฉะนั้นใช้ ulti ได้แค่สองตัวเท่านั้นครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะแล้วแฟลชประกายแสงปาดไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ติดโล่ไปแล้วก็สำหรับยุง ยู อาร์ ฝั่งจีน่าวูดครับแล้วปาดคืนกลับมาตรงนี้ฮะ แล้วลูกโตสวัสดีด้วยครับตรงนี้ฮะเอาแล้วแฟลชประกายแสงก็ดาบแห่งแสงไปเรื่อยๆครับพี่บอกเพื่อนผมมาเล่นเกมกับผมหน่อยครับผมเหงาไม่ เพื่อนผมชื่อแบงค์ครับ <laughs> ก๊อกเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดสวัสดีด้วยครับซอมบี้แมนต้องมีในทีมตัวบัคครับมันจะปลดโล่ให้ได้ไวด้วยใช่ครับใช่มันจะปลดโล่ได้ไวแล้ว Goketsu ครับโล่ Goketsu ตอนนี้ที่จะลบโล่ได้มีอยู่สามอย่างเท่านั้นครับก็คือ รูนดาบสีแดงที่ใช้อยู่นะครับผมยุง ulti นะครับและซอมบี้แมนนั่นเองนะครับตอนนี้มีอยู่แค่นี้เท่านั้นไม่งั้น Goketsu ก็จะเป็น god tier มากๆนะครับเดี๋ยวไปดูในดวลเรียลไทม์ด้วยเรียลไทม์ก็น่าจะมัน เรียลไทม์ก็น่าจะมันแต่เรียลไทม์น่าจะใช้กระบองเหล็กไม่ได้ปะเรียลไทม์น่าจะใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวเรียลไทม์มาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันใครใครจัดทีมเรียลไทม์เก่งๆมาจัดทีมในไลฟ์หน่อยดิ เออแล้วปาดไปครับอีกทีหนึ่งครับฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยครับตรงนี้เราจะได้ให้โลกเขารู้ว่าเซิร์ฟไทยมีดีนะครับอยากประกาศให้โลกรู้นะครับตรงนี้วอลัชชามาแล้วดาบแห่งแสงครับเห็นไหม อันนี้เพิ่ง turn ที่สามนะครับ turn ที่สามเพิ่งติดโล่นะครับตรงนี้แล้วไปครับจักรพรรดิเด็กครับไปก็ชิบะบอมมาตรงนี้ปัดชึมมาแล้วไปหวานแล้วก็สำหรับซูเปอร์ลอยดาร์กชายแล้วแฟลชประกายแสง part สองครับอันนี้ part พิเศษ part สองครับตรงนี้ แล้วก็มากันต่อครับนี่ฮะไม่มีลูกไฟใช้ครับโอ้โหแล้วไปครับ ปีนี้เอาพลังถึงหกร้อย เจ็ดร้อย เอ็ม เลยเหรอก็น่าจะได้อยู่หรือเปล่าครับ real time ใช้เมลสกัดดีกว่าเนอะ combo กับระเบิดแฟลชด้วยแล้วก็ทำให้โกติดโล่ไวด้วยอ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับน้องเชนจัดไปเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาเมลสกัดมาเพราะว่าซอมบี้แมน มันก็ต้องมีตัวในทีมนะครับถึงตุยมีตุยเกิดนะครับมีตุยเกิด มีตุยเกิดโอ้โหแล้วตรงนี้ติดโล่มาอีกแล้วแต่เกมน่าจบไวขึ้นนะหลังจากที่ตัวที่มีลบโล่โกมาเรื่อยๆนะครับพอลบโล่โกมาด่วนๆเนี่ย มาแบบเร็วๆเนี่ย มันก็จะแบบว่าโลโก้ก็จะเริ่มไร้ความหมายแล้วโลโก้ก็จะเริ่มไร้ความหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตก meta ในที่สุดแต่ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่เพราะว่าถือว่ายังเป็นตัวใหม่อยู่นะ Goketsu นะครับแต่ตัวใหม่ๆมาก็จะลบโลโก้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ตาม meta ครับตาม meta ไปเรื่อยๆนะครับแล้วปาดไปตรงนี้ครับแฟลชประกายแสงถึงไม่ลบโล่ก็จริงแต่ตัว damage ที่ทำ damage เยอะที่สุดในทีมผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นนะเพราะมันปาดทุก turn เลยนะครับเดี๋ยวรอราชาทะเลลึกมาปิดผนึกแฟลชประกายแสงก็รอมาดูอีกทีนึงว่าถึงตอนนั้นแฟลชประกายแสงยังคงที่จะทำ damage เยอะอยู่แล้วระเบิดไปตรงนี้แล้วกูกระสือไปวันแล้วสกิยากาเกปาดไปตรงนี้แล้วจักรพรรดิเด็กลงไปนอนกับพื้นนะว่าลบโล่นั่นเองครับแล้วก็เหลือแค่แฟลชประกายแสงกับคิงครับที่โล่ก็น่าจะเหลือน้อยเต็มทนครับราชามาแทนโกไหมครับน่าจะมาแทนกระบองครับราชาน่าจะมาแทนกระบอง Goketsu น่าจะยังยังได้ไปต่ออยู่นะครับผม Goketsu นะแต่ว่าแทนถามว่าแทนได้ไหมแทนได้เพราะว่าเอ่อตำแหน่งมันทับกันเรื่องของสายต่อสู้เนาะสายสีแดงนะครับสายต่อสู้แล้วก็เป็นปีศาจเหมือนกันด้วยนะครับคือของเอามาโยกได้นะครับของโยกได้นะครับ ก็จากกระบองให้อัศวินใช่อัศวินใช้ เอช พี ไม่ได้ใช้ damage ใช่ครับ คือจะกลายเป็น ราชาจะมาแทนโก แล้วก็ แล้วก็ อัศวินจะมาแทนกระบองแต่ก่อนหน้านี้จะมีฟุบุกิมาขั้นซึ่งฟุบุกิมาแทนอะไร สวัสดีครับน้องน้อยสวัสดีพี่กุลด้วยครับสวัสดีพี่กุลด้วยนะครับแล้วเหลือแค่คิงตัวเดียวก็ตรงนี้ Goketsu คุยหินถามทางกันมา แล้วก็ไปครับจังหวะนี้แล้วก็ระเบิดเพี้ยนแล้วก็ถึง turn ของแฟลชประกายแสงมาเริ่ม turn กันก่อนแล้วปาดไปก็เรียบร้อยครับจบเกมใน turn ที่ห้าแล้วแฟลชประกายแสงก็ทำ damage เยอะที่สุดในทีมอยู่ดีครับแค่พวกต่างๆนานามาช่วยลบโลโก้นั่นเองครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกระทืบไลค์กันเยอะๆประกาศให้โลกรู้ครับว่าซอมบี้แมนเร็วที่สุดในจักรวาลอยู่ที่ไทยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ